นี่นะครับวันนี้ก็ได้มาเท่านี้นะครับก็จากที่ไปเช่ามานะครับก็มีนี่นะครับ เป็นเหรียญนะครับอันนี้เป็นเหรียญ เสมานะครับเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับนี่สวยๆเลยนะครับตลับทองหนาๆนะครับเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับปีหนึ่งแปด นะครับนี่เลยนะฮะสวยแดงๆเลยนะครับองค์ที่สองนะครับเป็นโหได้เยอะเลยพี่วันนี้นะครับโดนไปก็เกือบสองล้านนะครับนี่หลวงพ่อช่ำรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อช่ำวัดฉลองรุ่นแรกปีสองสี่แปดหกนะครับตลับเพชรแท้นะครับเดี๋ยวผมมานี่อีกทีนะครับนี่ ปู่ทวดนะครับส่วนใหญ่เป็นปู่ทวดก็มีนะครับเนี่ยได้มานะครับปู่ทวดเป็นเหรียญรุ่นสี่นะครับแล้วก็ เหรียญเจริญพรล่างหลวงพ่อคูณบ้านไร่นะครับนี่ นะครับเพิ่งมา ถึงบ้านนะครับก็มาไล่ให้ดูนะครับเนี่ยว่าได้อะไรบ้างนะครับได้เยอะอยู่นี่ปีหนึ่งเจ็ดนะครับพ่อคูณหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ฮะสภาพสวยเลยนะครับ นะครับ นี่ฮะพ่อทวดได้เยอะอยู่นะครับแล้วก็ได้ไปยกชุดเหรียญรุ่นนี้มานะครับนี่เป็น เหรียญเพชรน้ำเอกนะครับอันนี้เป็นอ่าอันนี้รับเสด็จนะรุ่นนี้รับเสด็จอันนี้รับเสด็จหนึ่งเหรียญแล้วก็เพชรน้ำเอกที่เหลือจะเป็นเพชรน้ำเอกหมดเลยนะครับนะฮะหลวงพ่อคูณเนื้อเงินนะครับนี่ฮะ พี่เขาเก็บมาก็ถือว่าเก็บพระแท้นะครับนี่หลวงพ่อทวดนะครับ หลวงพ่อทวดนะครับอันนี้ศูนย์ห้าหลังอ่าหลังหนังสือนะครับเสาอากาศนะครับศูนย์ห้า นะฮะนี่เลยครับ ก็ได้เช่ามานะครับเนี่ยปู่ทวดเยอะด้วยนะวันนี้นะได้ แล้วก็พระปิดตานะครับ พระปิดตานะครับหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดสะพานสูงนะครับนี่เลยฮะโอ้โหเล็บดำเลยอืม นะครับตลับหนาๆเลยนะครับ พ่อเงินนะครับพ่อเงินปีหนึ่งหกนะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับปีหนึ่งหกนะอ่านี่ นะครับ มาถึงนะครับก็มาไล่ให้ดูเลยนะครับนี่ทีเด็ดนะครับสมเด็จนะครับสมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินนะครับนี่ฮะอ่าสวยๆเลยนะครับพิมพ์แปดชั้นแขนกลมตลับเพชรแท้นะครับ ชุดนี้นะครับวันนี้ได้มาทั้งหมดนี่ฮะประมาณนี้เลยครับเยอะอยู่นะได้มาเยอะเลยนะครับวันนี้ถือว่าได้เช่ากันแบบเยอะเลยนะครับวันนี้มันเลยนะครับก็ใครมีพระแท้นะครับที่อยากจะแบ่งปันนะครับทักไลน์นะครับทักไลน์ทักเฟซได้เลยนะพี่นะนะฮะผมยินดีรับเช่านะครับพระแท้นะครับจ่ายตังค์ได้ทันทีนะครับชุดนี้ก็โดนไปเกือบสองล้านนะครับเกือบสองล้านนะครับอีกนิดนิดเดียวก็สองล้านนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับบอยพระแท้นะครับกับสวัสดีครับ